ไปจับผ้า ไปนั่งอยู่พุ้น ไปตัดเห็ดก่อน
มึงอยู่นำพ่อน่ะดีแล้ว อยู่นำพ่อน่ะ มึงอย่าว่าพ่อเป็นบ้า ซั่วสิเป็นบ้าได้ง่ายๆ มึงผ่านประสบการณ์มามากพอแล้วจั่งเป็นบ้าได้
สินอนง่ายบ่มื้อนี้ ฮะ สิได้นอนง่ายบ่
ลาวมีเงินแล้ว ลาวดัง ลาวแยกวงมาเฮ็ดงานต่อ ชวนหมู่แยกวงไปหาใหม่แล้วสิ
ไปนั่งอยู่พุ้น ไปนั่งถ่าก่อน ไปตัดเห็ดแล้วก่อน เมื่อย
เฮ็ดงาน แม่ก็มีแรงตามหน้าตามหลังอยู่ ยังมาปั่นสมอง ยังมาพิมพ์น่ะนี่ เงิน 200,000 เขากล้าลงทุนซื้อไมโครชิปที่ฝังติดหีกูเลยล่ะ มื้อวาน เขาฝังติดหีเลยล่ะ เว้ายากปุ๊บ เขาบ่เล็ง เขายิงขากู กูได้นั่งรถเข็นพิการ มึงเตรียมตัวเลี้ยงกูตอนนั้นโลด เรื่องจริง ตอน 27 ปี คั่นกูบ่ตาย กูได้นั่งรถเข็น ร่างกายกูมีแต่เคมีเบิดเนาะ คันมันดูดนี่ กูว่าคอกเห็ดมันสิติดหม่องใด กูย่างไปติดเลยนี่ เปิดคลังอาวุธแล้วมึงเอาเลยเด้อ กูจำได้อยู่ พ่อกับพ่อนี่ พ่อแบบใดวะ กูคืองึดแท้ ไปหาเลียนแบบเขา โอ้ย ผู้ใดวะ ยายอ้อม
หิไป ไปพุ้น อย่ามาเข้าเล้าเห็ด เห็ดสิตื่น หิไป
ผู้ใด สันทนี สิวท่าน โอ้ บังล่อนน่ะ บังล่อน เดี๋ยวกูไปจัดการมัน เอาหลายบ่ ทองเอาหลายบ่ อยู่หลังโรงเรียนก็มี บ่เอาจักบาทเลย บ่มีไผเอา พ่อแม่บ่มีซื้อ เขายกมาแต่ง เดี๋ยวนี้ก็ได้
หิไป โอ้ย หิไป
แต่กูก็ยังบ่ฮู้ว่ากูใส่ของแท้บ่เนาะ เกิบกับของแท้กับบ่ของแท้ กูซื้ออันใดเขาลักเปลี่ยนอันนั้น ซื้ออันใดเขาลักเปลี่ยนอันนั้น มีแต่ของแท้เบิด สร้อยก็สร้อยแท้ บ้านพ่อติใส่สร้อยประทับตา ว่ามันคนคุก ประทับซื่อให้เขาฮู้จักพร้อมแหม
อยากเข้าไปอยู่บ่ อยากเข้าไปอยู่บ่
โอ้ย แต่พี่เสกก็เข้าไปอยู่เนาะ
โอ้ พี่เสกก็เข้าไปอยู่
เขาอ๋องเบิดแล้ว เขาไปอยู่บ่ว่าติ ไปเขาก็สิว่า โอ้ บ่ไหว บ่ไหว
อยากเข้าไปพักผ่อนบ่
บ่ได้เข้าไปอยู่ดอก คันเจ้าบ่แจ้ง เจ้าแจ้งเฮ็ดหยัง ข้อยก็บอกเจ้าแล้วว่าเจ้าเป็นบ้า สิอยู่ซื่อแจ้งจับรัฐบาล ตรวจเยี่ยว ติดคุกหัวจะออกนี่ ออกมื้อนี่ ออกแล้วก็มาเลยนี่ บอกเด็กน้อยมาส่งข่อยนี่
ผู้ใดล่ะมาส่ง หึ ผู้ใดล่ะ
ข่อยเรียนลำ ข่อยมีความรู้ ข่อยมีความรู้สึก ข่อยบ่ต้องถาม ข่อยบ่มีโทรศัพท์ บ่มีเงิน แต่ข่อยต้องฮู้
ผู้ใดมาส่ง
บักปอหลอ
อ๋อ บักปอหลอ ผู้ใดล่ะปอหลอ
ปอหลอเจ้าแล้วมาส่ง ขี่รถกวนทางยกล้อว่ากูเป็นบ้า
ปอหลอใดล่ะ
จักย่านหยัง บักอีหยังบุ
เอามันชื่อว่าบักหยังซั่น สิไปรู้จักนำติ บักหยังชื่อมันน่ะ
ลูกกะตานี่มันอย่างนี้เนาะ มันสแกนหมดเลย
เออ
จะบักปอหลอ
โอ้ เขาเอิ้นบักปอหลอ
ไปหาไปส่งบอกว่า บักอันนั้นอยู่ไส บักแอม บักไซสแลนด์ไหม บักน้อยไส มันชื่อหยัง
โอ้ย จัก
อัครเดชเห็นไหม บักอัครเดช
จำนี่ล่ะแม่ไปตัดเห็ดก่อน มันสิบ่แล้ว เห็ดสิบาน ไปนั่งถ่ายอยู่หั่นไป
เปรมอัครเดช วางสิดู
เออ ไปนั่งถ่ายอยู่หั่นไป
นี่มีสามคน
อย่าเข้ามาในเล้าเห็ด อย่าเข้ามาในฟาร์ม
มึงบ่ต้องเข้ามายุ่งในแดนเลยนะ หมู่กูอยู่แดนประหาร อีเปรี้ยวอยู่ไสวะ มันพับหน้าเลยดิ
เออ พี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้หลับได้นอนอยู่ป่านนี้จ้า
โทรหาอีเปรี้ยวให้ก่อนเนี่ย